เหน็บไปแห้งตัวเตี้ยเลยเจ้า
วันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2564 ค่ะ เป็นเรื่องงามยามดีมาก มาส่งต้นกล้าไม้ห่วงหัวลี่ให้กับคุณหมอบุญ
คุณโฮมุนชัย
คุณโฮมูลชัยเนาะอยู่บ้านยังจ้า
ครับ อยู่บ้านผู้ท่องครับ ตอนนี้ปัจจุบัน
บ้านบัวทองเนาะ ก่อนหน้านี้ปลูกไปแล้ว
400ต้นแล้วเดี๋ยว
400 กว่าต้น
400กว่าจะเข้า 500แล้วครับ
กว่าละ ปลูกได้เป็นปีแล้วค่ะ
ครับ
มือนี้ตัดสินใจลงอีก
ครับ มื้อนี้ตัดสินใจลงอีกเป็นพันต้นนะครับ
เป็นพันต้นเลย
ครับเป็นพันต้น
พี่น้องค่ะถ้าสังเกตดูเนี่ยค่ะ บริเวณตรงนี้กำลังตัดต้นยางออกมาบุญขายต้นยาง เมื่อย
เมื่อยครับกรีดมา10กว่าปี20ปีแล้วก็ยังกรีดอยู่ยังบ่วิดนี่ ได้ยินเพิ่นว่าไม้อันนี้10ต้นเงินเป็นล้านว้า10ต้นเป็นล้านก็เอาตัวเป็นต้นนี้ถามว่าได้กรีดบ่บ่ได้กรีด
อ่า
จกขายเลยเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
ห่วยมันก็ดีตัวว่าผมเลยตัดสินใจ คิดอยู่
คือ คิดจากมือ
ผู้เดียวหนักๆ3คืนครับ
3 คืนนอนมารับเลยบ่
นอนบ่หลับเลยสิได้แห้ง
โอ
แต่ว่ามาคิดอนาคต8ปีข้างหน้าเนี่ยสบายบ่
้
มีอาจารย์หลายอาจารย์อยู่ครับกิตนะอาจารย์ประสิทธิ์ อาจารย์นี่คนหนึ่งครับที่เสือแดงๆรอๆเด้เพิ่นมาได้ยินผมได้ยินเพิ่นมาประชุมมื้อนั้นมื้อแรกนะครับว่าไม้อันนี้10ต้นล้านบาท
ค่ะ ลุงแซง ค่ะ อืม
สมัยนั้นเครื่องศอกนะครับไม้น่ะเครื่องศอก
น้อยๆ แมนค่ะ
ผมเลยว่าฮอดกัน10ต้นล้านบาทมันก็วิทย์หนีตัวว่า8 ปีเพิ่นว่าขายได้ห่วยผมเลยตัดสินใจตอนนั้นเลยครับ
อ่า แมนค่ะ ค่ะ
Story สุดท้ายจ่ายตังค์
โอเคค่ะ
จ่ายหมอผลจ่ายซ้ำนี่ได้ขึ้นพันล้านเอา สินับไหวบ่บัดนี้
หมอบุญตัวจริงไหมเนี่ย
ครับตัวจริง
ลองล่ำมึงดู
ตัวจริงเสียงจริงครับ
ลองล่ำมึงดูโอ้ละเนาะ
ลำมึงด้วยลำด้วยจะก่อนด้วย
นี่แหละเจ้าเพิ่นว่า ไม้พยุงไหหลำนี่มีค่ามหาศาลเด้อพี่น้องเอ้ยปลูกบ่นานเด้อครับ8 ปีก็ขายได้ ละพ้องสิมีเงินใส่งัวควายเต็มตารางอยากได้หยังน้อก็ได้สมใจเจ้าคู่สู่แนว